เสือกับสิงห์อันไหนเจ๋งกว่ากัน สวัสดีครับคุณอยู่กับช่องซีเล้ง ซี เอช นะครับ วันนี้จะพามาดูของเล่นรูปเสือ นี่นี่เสือนี่เลยนะครับชีต้าและสิงห์ครับ สิงห์ของเรามาจากกล่องนี้นะฮะนั่นก็คือสิงโตกาโอไลออนนี่สิงโตสิงโต ประเด็นคือทั้งเสือทั้งสิงห์ของสองกล่องเนี่ยครับผมมันมีลูกเล่นมากกว่าหนึ่งอย่างหรือมากกว่าสองอย่างด้วย เริ่มจากเสือก่อนแล้วกันนะครับผมอันนี้เป็นเสือชีต้านะฮะเพราะว่ามันมีลายนะครับผมที่มันเป็นสีแดงเนี่ยเพราะมันเป็นของพระเอกนะฮะโอเค เริ่มเลยนะครับผมดึงหัวเสือเขาออกก่อนนี่มันก็จะกลายเป็นเหมือนหมาหัวขาดนะฮะไม่เหมือนเสือแล้ว แล้วก็ทำการพับขาเขาขึ้นนี่แบบนี้เลย แล้วก็รวบพรึบ ฟรึบเฮ้ยมันดูเป็นอะไรฮะมันมีมันมีล้อเอ้ยอะไรเอ่ยมีล้อนะฮะมันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนรถนั่นเองถูกต้องครับมันกลายเป็นรถ แล้วก็ พับ ขาหลังมาเป็นล้ออีกข้างก็เหมือนกันครับทำเป็น ส่วนหลังของรถนะฮะอันนี้คือหางของเสือชีต้านะฮะแล้วก็เปลี่ยนหางครับผมทำให้มันกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรสปอยเลอร์หรือเปล่าที่มันแบบอยู่ข้างหลังรถอ่ะก็กลายเป็นรถสีแดงเรียบร้อยเสือกลายเป็นรถแล้วสิงโตล่ะสิงโตจะกลายเป็นอะไรดีนะฮะสิงโตวิธีการเล่นสิงโตครับง่ายๆเลยก็คือทำการงอขางอขาหลังเขาขึ้นนี่เออมีหางด้วยนะแต่หางมันชอบตกนะครับแล้วก็พับขาหน้าเขาฟรึบอีกข้างหนึ่งงอขาหลังพับขาหน้าแล้วเอาไปทำอะไรต่อครับผมนี่มันยังดูไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยคำตอบคือเราต้องใช้ควายมาช่วยเพราะว่าสิงโตตัวนี้ของเราเนี่ยอยู่คนเดียวไม่ค่อยมีประโยชน์ฮะมันจะต้องมีพวกสัตว์อื่นๆมาคอยช่วยเหลือนะครับนี่กลายเป็นขาของหุ่นยนต์ แล้วก็หมุนหน้าควายเขาลงมาเฟรบ กลายเป็นขาเห็นไหมแล้วก็เอาสิงโต
นี่เป็นกระทิงหน้ากระทิงนะฮะ
สิงโตมาวาง ฟุบการจะเป็นหุ่นยนต์เนี่ยจะต้องมีแขนดูไหมฮะแขนขวาเป็นฉลามนะฮะส่วนแขนซ้ายเป็นเสือแขนขวาสิงโตเนี่ยง่ายๆแค่หมุนตัวฉลามเขาแล้วก็ดึงหางแล้วก็พับคลีบหูฉลามนี่ลงไปเก็บปากและแล้วก็ใส่เป็นแขนขวานี่ง่ายๆเลยแขนซ้ายเป็นเสือนะครับเก็บขาเสือเขาเข้าไปแบบนี้ เก็บทุกข้างเลยนะขอลัดขั้นตอนเสือนะฮะเพราะว่าเราโฟกัสสิงโตเป็นหลักนะครับ สุดท้ายก็เอานกอินทรีมาใส่เอานกอินทรีนะฮะใส่บนหน้าสิงโตแบบนี้เลยนะฮะปีกมันเกะกะฮะพับไว้ใต้หน้าสิงโตแบบนี้เรียกว่าซอกคอหมุนก้นของนกอินทรีเมื่อกี้ออกนี่เห็นไหมเมื่อกี้มันเป็นก้นของนกอินทรีแล้วก็หมุนอ่ามันจะมีหน้าของหุ่นยนต์อยู่นี่คือกาโอคิงที่ต้องใช้สิงโตตัวนี้นะครับผมต่อไปเรามาดูลูกเล่นที่สองของเสือแล้วกันเมื่อกี้มันเป็นรถได้ต่อไปมันต้องกลายเป็นอะไรครับสิงโตเป็นหุ่นยนต์ได้เสือก็ต้องเป็นหุ่นยนต์ได้มาดูกันเลยครับผม ต้องทำยังไงนะลืมไม่ได้เล่นนานอ่าอันดับแรกก็คือการกดมันจะมีสวิตช์ตรงนี้นะครับกดรถออกมาเลยก็จะปรึ๊บ เฮ้ยจะ อ่ามันจะกลายเป็นส่วนขานะครับผมนี่อ่ะมันจะกลายเป็นขาเห็นขาไหมหลังจากนั้นทำการแงะไอ้ตรงนี้ออกฟรึบเออมันจะมีหน้าซ่อนอยู่นะครับผมแล้วก็ไอ้ช่องอกตรงเนี้ยเอาหัวเสือที่ถอดมาตอนแรกจำได้ไหมใส่เข้าไป แล้วก็หน้าหุ่นยนต์ถูกไหมฮะนี่เป็นแว่นแล้วก็ดึงเสาอากาศขึ้นมา ส่วนแขนก็ง่ายๆเลย หมุนแขนลงอันนี้แขนฟรืบ อีกข้างหนึ่งข้างนี้จะมีดาบแถมมาด้วยนะครับฟรืบหมุนดาบ แฟบอ่ากลายเป็นดาบ อ่าฮะเรียบร้อยคือไอเสือนี่เจ๋งจริงนะคือซีรีส์เรื่องที่ไอเสือตัวนี้อยู่นะครับผมเรตติ้งมันไม่ค่อยดีฮะแต่ว่ายอดขายของเล่นมันยังดีอยู่นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานว่าไอเสือตัวนี้มันเจ๋งจริงๆนะครับต่อมาก็คือสิงโตสิงโตเรายังไม่จบนะฮะเพราะว่าเรายังมีสิงโตอยู่อีกตัวหนึ่งต้องขอบอกเลยนะว่าสิงโตตัวนี้มันคือตัวเดียวกันนะครับผมนี่คือสิงโตกาโอไลออนสองพัน สองพันหนึ่งหรือสองพันสอง สองพันหนึ่งและอันนี้คือสิงโตกาโอไลออนสองพันสิบเอ็ดนะฮะมันคือตัวเดียวกันดังนั้นลูกเล่นของสิงโตตัวนี้ชื่อเดียวกันมันยังมีต่อมาก็คือต้องเอามาเป็นประกอบกับหุ่นยนต์โจรสลัดนั่นเองนะฮะสองพันสิบเอ็ดก็ต้องเล่นกับสิงโตวิวัฒนาการสองพันสิบเอ็ดเหมือนกันนะครับวิธีเล่นอันนี้ไม่ยากครับผมถอดขาโจรสลัดออก นี่แล้วก็ให้ขี่สิงโตเอาพูดง่ายๆเอาขี่สิงโต ก็จะก็จะเป็นหุ่นยนต์โจรสลัดขี่สิงโตนะครับร่างนี้มีลูกเล่นแค่นี้เลยนะในเรื่องเนี่ยเหมือนจะแค่เอามาใส่ดาบนะฮะแล้วก็ขี่สิงโตแล้วก็วิ่งไปฟันปีศาจน่าจะประมาณนั้นนะสำหรับสิงโตร่างนี้นะครับผม คือเดี๋ยวมันยังประกอบร่างได้อีกนะสิงโตตัวนี้แต่ว่าเราขอกลับมาที่เสือก่อนนะครับผมสิงโตเนี่ยประกอบร่างได้ถูกไหมเสือก็ประกอบร่างกับตัวอื่นได้เหมือนกันนะฮะบอกแล้วว่ามันเจ๋งจริงนะฮะเสือกับสิงโตคู่นี้นะครับเพราะว่าเรามีนี่ กับ นี่อ่า เสือเนี่ยยังสามารถประกอบกับ เรียกได้ว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์หน้ากระต่ายเออคือไอซีรีส์เสือเสือเนี่ยครับผมของเล่นซีรีส์เนี่ยมันมันมันแปลงร่างได้เยอะมากอย่างไอตัวเนี่ยครับมันเป็นกระต่ายก็ได้แล้วก็เป็นเฮลิคอปเตอร์ก็ได้หรือเป็นกระต่ายผสมเฮลิคอปเตอร์ก็ได้นะฮะเดี๋ยวเราจะเอากระต่ายผสมเฮลิคอปเตอร์เหลืองๆเนี่ยครับรวมเข้ากับเสือแล้วก็อันนี้อันนี้มันเป็นรถบัสเนาะคือไอ้รถบัสคันเนี้ยมันเป็นมันเป็นลิงกอซิล่าได้กอริลล่ามันใช่กอซิล่ามันก็แปลงร่างมาเป็นรถบัส แบบนี้ได้นะครับผมเป็นรถบัสหน้าลิงแล้วก็จะเอามารวมกับเสือตัวนี้เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน มาเอาชิ้นส่วนของไอ้สีน้ำเงินนะครับผมเห็นไหมเนี่ยมันจะมีความแบบลูกศรชี้เข้าหากันนะฮะประกอบเป็นส่วนขาถูกไหมอ่านี่นี่นี่อันนี้เป็นส่วนขาขาน่าจะขาข้างซ้าย ฮึจุ๊บอ่าเป็นขาข้างขาข้างขวา อีกข้างนึงครับ โอ้ยล่วงนี่เป็นไงฮะพี่เสือเราตัวใหญ่ขึ้นนะฮะมีคนมาต่อเสริมส้นสูงให้ต่อมาเป็นแขนนะครับเห็นช่องช่องตรงนี้ไหมฮะช่องช่องตรงเนี้ยมันจะเป็นสล็อตสำหรับเสียบแขนอันใหม่นะครับเอาพวกโครงโครงอะไรเนี่ยฮะเนี่ยดึงมือออกมานี่อันนี้คือมือนะฮะ ใส่เข้าไปตรงช่องช่องฟรึบอีกข้างนึงอยู่ไหนอะรูอ่าแบบนี้เลยนะครับต่อมาก็หัวเสืออันนี้นะครับที่อยู่หน้าอกถอดออกครับอึชอ่ะ แล้วก็มาใส่ข้างๆครับ อ่ะแล้วก็เอาหัวกระต่าย อันนี้จะดูเหมือนหัวกระต่ายไหมเหมือนเถอะเหมือนให้บริษัทบันไดเขาหน่อยใส่เข้าไปข้างๆนี่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาอะไรก็ไม่รู้มันเริ่มเลอะเทอะแล้วนะครับ หลายคนน่าจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มไม่ค่อยสวยแล้วนะเออคิดเหมือนกันครับ อันนี้คือใบพัดเฮลิคอปเตอร์ถูกไหมครับตอนแรกเป็นใบพัดเฮลิคอปเตอร์อ่าซึ่งเราก็จะเอาเนี่ยมันจะมีหน้าหุ่นยนต์แนบไว้อยู่เอาหน้านี้เอาหน้านี้สอดเข้าไปปุ๊บปุ๊บนี่ แล้วก็เหลือพวกอาวุธนิดๆหน่อยๆใบพัดเฮลิคอปเตอร์นะครับ ใส่ที่แขนอ่ะ เจดึบเจดึบและนี่ก็คือเสือ อีโว ของเรานะครับชื่ออะไรจำไม่ได้เพราะไม่เคยดูเรื่องนี้เออซึ่งถ้าคุณคิดว่ามันไม่สวยผมคิดเหมือนคุณ <laughs> เออมันดูแบบเป็นการยัดเยียดมากเกินไปอ่ะจริงๆมันมันรวมได้อีกร่างนึงนะแต่ขอกลับมาที่พ่อสิงโตของเราก่อนนะครับเอ้ยแต่ร่างต่อไปของสิงโตผมบอกเลยว่าสวยนะก่อนอื่นเอ่อเรียกได้ว่าเปิดช่องก่อนเปิดช่องพวกนี้มันจะมีคือหุ่นยนต์โจรสลัดเนี่ยคอนเซปต์คือเป็นหุ่นยนต์ที่มีหีบอยู่ในตัวนะครับเราก็จะทำการเอาหีบพวกนี้ออกนะครับแล้วก็เอาเนี่ยหัวสิงโตเนี่ยดึงดึงดึงไอ้นี่ออกไปด้วยไป เอาหัวสิงโต ใส่เข้าไปตรงหน้าอกนะครับ เฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งร้อง อ่ะต่อมาขาหลังนี่ขาหลังของสิงโตนะครับถอดออกแบบนี้หางสิงโตถอดออกแล้วก็ถอดอะไรก็ไม่รู้เรียกว่าลำตัวสิงโตออกนะครับลำตัวสิงโตเนี่ยมันจะกลายเป็นดาบ แวว แววอ่ามันเป็นดาบเรียกว่าดาบเรกะไดซันโตแน่ไม่ต้องจำชื่อมันฮะวุ่นวาย
เรกะไดซันโต
แล้วก็พวกชิ้นส่วนสิงโตพวกนี้ครับอันนี้คือขาเนาะแล้วก็พับหงิกๆงอๆแบบนี้นะฮะใส่เข้าไปในแขน ถูกถูกข้างไหมอีกข้าง ฟรึบ โอ้ยล่วงอ่ะดึงหมวกไอ้ตัวนี้ออกครับเออคือมันเป็นหุ่นยนต์โจรสลัดเนาะมันก็จะแบบมีความแบบผ้าโพกหัวอันนี้ก็เป็นหมวกโจรสลัดไงแล้วก็ผ้าโพกหัวซึ่งเราเอาหัวมันดิ้งครับเพราะมันจะเปลี่ยนเป็นหุ่นยนต์ซามูไรงงไหมฮะ <laughs> คือมันเป็นหุ่นยนต์โจรสลัดพลังซามูไรนะครับผมคือไอ้โจรสลัดอ่ะมันไปขโมยพลังซามูไรมามันก็เลยเป็นหุ่นยนต์โจรสลัดซามูไรไอ้ก่อนหน้าเนี่ยไอ้โจรสลัดเรื่องเนี่ยมันก็ไปเอาพลังของสิงโตมามันก็เลยได้เป็นโจรสลัดขี่สิงโต
เกาเลออน ทำตัวดีๆกับพวกโจรสลัดด้วยล่ะ
มาดูลูกเล่นกันนะฮะหมุน จริงๆเขามีอาวุธด้วยนะคือด้วยความที่ว่ามันเป็นหุ่นยนต์ซามูไรนะก็มีดาบใหญ่ๆแล้วก็แบบว่าอาวุธเท่ๆนะครับผม คือผมไม่ขอลง detail นะว่าไอหุ่นตัวนี้มันอะไรยังไงเอาเป็นว่ามันคือหุ่นยนต์ที่มีหน้าสิงโตอยู่ตรงอกอะฮะแค่นี้พอตอนนี้กำลังปั้นช่องอยู่นะครับผมฝากติดตามด้วยนะฮะฝาก subscribe ไลค์แชร์นะโดยเฉพาะ subscribe นะครับอยากให้ทำอะไรต่อก็คอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างได้นะฮะอย่าลืม follow นะครับขอบคุณครับบ๊ายบายเย่